อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่ สอง ใน Truth Table นะครับ อันนี้ผมได้ทำการอืมวาดตารางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี Input อยู่อ่าสามตัวนะครับทำให้ next state ของเรามีทั้งหมด แปด condition นะครับ และเราก็มี pre state เราจะมีอ่าเลขฐาน สอง อยู่ทั้งหมด ห้า เลขนะครับ เนื่องจากเรามี state ถึง state สิบเก้า นะครับทำให้อ่าเลขฐาน สอง ของเรา ต้องมีถึง ห้า เลขนะครับ และข้างหน้าสุดนี่คือเป็นอ่า state ในเลขฐาน สิบ นะครับ deci นะครับ และช่องหลังสุดก็คือช่องของอ่า output detect นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะมาเริ่มไล่ state กันเลยจากในตารางเอ้ยใน state diagram นะครับ ผมจะลงใส่ตารางนะครับ เพื่อความง่ายนะผมขออนุญาตเขียนเป็นสีเขียวนะครับ โอเคครับ ใน state ที่ศูนย์นะครับ ถ้า ซี เอส เราเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ don't care don't care นะครับ เราก็จะไปที่ state ที่ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นใน condition ที่เป็นศูนย์ ซี เอส เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เราจะไป state ที่ หนึ่ง นะครับ เราก็จะเขียนเลยว่า ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ อย่างนี้ครับ นี่คือ state ที่ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ state ที่ศูนย์นะครับ เราถ้าสมมุติว่า condition ซี เอส ของเรานะครับ มี หนึ่ง นะครับ ก็ หนึ่ง don't care don't care นะครับ ก็จะวนอยู่ที่ state ตัวเองนะครับ คือ state ที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น ศูนย์ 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 นะครับ และ output y ของเราก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือ statement ที่ ศูนย์ นะครับ ผมจะไล่ไปอย่างนี้ทุก state เลย <coughs> ขออภัยครับ ต่อไปครับ ใน statement ที่ หนึ่ง นะครับ ถ้าสมมุติว่าเอ่อ ซี เอส ของเรายังเป็น ศูนย์ นะครับ เราก็จะ run อยู่ เราก็จะยังอยู่ที่ statement ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลยครับ และใน statement ที่ หนึ่ง นะครับ ถ้าสมมุติว่า ซี เอส เราเป็น หนึ่ง เมื่อไหร่ เราจะไปที่ statement ที่ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ซี เอส ของเราเป็น อุ๊ย ขออภัยนะครับ ผมเขียนเกินมา หนึ่ง ตัว โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราจะไป statement ที่ สอง สอง กันนะครับ คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แบบนี้นะครับ และ output ของเราก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ อันนี้คือ statement ที่ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะมา statement ที่ สอง นะครับ ใน statement ที่ สอง นะครับ ผมวาดไว้ว่า ถ้าสมมุติว่า ซี เอส ยังเป็น ศูนย์ นะครับ ให้กลับไปที่ statement ที่ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่ statement ที่ หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นใน statement ที่ สอง นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเราได้เอ่อ เอส ซี เค ที่ ศูนย์ เมื่อไหร่นะครับ ซี เอส เป็น หนึ่ง และ เอส ซี เค เป็น ศูนย์ นะครับ เราจะไปที่ statement ที่ สาม นะครับ งั้นผมก็จะเขียนเลยครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เอส ซี เค ของผมยังเป็น ศูนย์ นะครับ เอ้ย ยังเป็น หนึ่ง นะครับ ผมก็จะให้มันอยู่ที่ statement ที่ สอง เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปใน statement ที่ สาม นะครับ ถ้าสมมุติว่า ซี เอส ของเราเป็น ศูนย์ นะครับ ให้ผม ผมจะให้มันกลับไปที่ statement ที่ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเขียน ให้มันกลับไปที่ statement ที่ หนึ่ง นะครับ เอ่อ ขออภัยครับ และใน statement ที่ สาม นะครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่า เอส ซี เค ของเรายังอ่านไม่ได้เป็น หนึ่ง นะครับ ผมก็จะให้วนอยู่ที่เดิมคือ statement ที่ สาม นะครับ และตอนนี้นะครับ เราจะมาอ่าน ไอ ดี กันแล้วนะครับ เอ็ม โอ เอส ไอ ของเรานะฮะ ใน statement ที่ สาม คือตัวแรกที่เราอยากได้คือเลข หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตามนั้นเลยครับ คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมก็จะให้มัน มันเป็นเลขที่ผมไม่อยากได้นะ ผมจะให้มันกลับไปที่ อ่า statement ที่ ศูนย์ นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ ไอ ดี ที่ผมอยากได้นะ ผมจะให้กลายไปเป็น statement ที่ หนึ่ง นะครับ คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ และ output ของเราก็เป็น ศูนย์ เหมือนเดิมครับ ใน state ที่ สี่ นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ สี่ ตัวแรกจะเหมือนเดิมเลย ถ้า ซี เอส เป็น ศูนย์ เราก็จะกลับไปที่ หนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ และใน statement นี้นะครับ ถ้า ซี เอส เป็น หนึ่ง เอส ซี เค เป็น ศูนย์ นะฮะ ผมจะให้มันไปที่ อ่า state ที่ ห้า นะครับ คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะ ก็อยู่ที่เดิมนะครับ ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะฮะ ที่เดิมเลย output ก็ยังเป็น ศูนย์ เหมือนเดิมครับ ต่อไปครับ เราจะไปที่ state ที่ ห้า กันนะครับ ใน state ที่ ห้า นะครับ ถ้า ซี เอส ก็สี่ช่องแรกเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเป็น ซี เอส เป็น ศูนย์ ก็จะกลับไปที่ state หนึ่งนะ และถ้ามัน ถ้ามันแบบว่ายังไม่เจอ ถ้าสมมุติ ซี เอส เป็น หนึ่ง แล้ว แต่ว่ายังไม่เจอ เอส ซี เค ที่เป็น อ่า หนึ่ง นะครับ ก็จะให้วนอยู่ที่ state เดิมครับ คือ state ที่ ห้า นะ ก็ ศูนย์ และถ้ามันเจอแล้วนะครับ ก็จะอ่าน ไอ ดี นะ ไอ ดี ที่เราต้องการคือเลขศูนย์นะ ก็ถ้ามันก็ให้ไป ถ้ามันใช่ก็ให้ไปที่ state ที่ หก นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็วนที่เดิมครับ เออถ้าไม่ใช่ก็ให้มันกลับไปที่ เอ่อ state ศูนย์นะครับ ขออภัยครับ output ก็ศูนย์ โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะไปที่ statement ที่ หก กันนะครับ ใน state ที่ หก นะครับ ถ้าสี่ช่องแรกเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตเขียนเร็วๆเลยนะครับ เพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเวลา โอเคครับ เรามาตรงนี้กันดีกว่า ใน state ที่ หก นะครับ เราจะหา ซี เอส ที่เป็น หนึ่ง แล้วก็ เอส ซี เค ที่เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็จะไปให้ไปที่ statement ที่ เจ็ด นะครับ คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ครับ แต่ถ้ายังเป็น S C K ยังเป็นหนึ่งนะก็วนที่เดิมครับ ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ output ศูนย์ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไป state ที่ เจ็ด กันเลยนะครับ ใน state ที่ เจ็ด นะครับ สี่ช่องแรกเหมือนเดิมครับ ผมขออนุญาตเขียนไวๆครับ และใน condition ที่หนึ่งเอ่อ C S เป็นหนึ่งนะครับ แต่ว่า S C K เป็นศูนย์นะครับ ก็จะวนอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ถ้า S C K เป็นหนึ่งเมื่อไหร่นะ ก็จะเริ่มอ่าน ไอ ดี นะ ไอ ดี ที่เราอยากได้ในครั้งนี้คือเอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ เพราะฉะนั้นก็จะไป state ที่ แปด คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไปที่ state ศูนย์นะ ประมาณนี้ output ก็เป็นศูนย์นะฮะ ต่อมานะครับ เราจะไปที่ statement ที่ แปด กันนะครับ ใน statement ที่ แปด นะครับ ก็สี่ช่องแรกเหมือนเดิมเลยครับ กลับไป state ที่หนึ่งครับขออภัยครับ หลังจากนั้นนะครับ ใน C S ที่เป็นหนึ่งนะครับ แล้ว S C K ที่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะไปที่ statement ที่ เก้า นะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ครับ ก็จะวนอยู่ที่ statement ที่ แปดเหมือนเดิมก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 output เป็นศูนย์นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะไปกันที่ statement ที่ เก้า นะครับ ใน statement ที่ เก้า นะครับ เราจะหา ไอ ดี ครับ สี่ช่องแรกเหมือนเดิมเลยครับ ขออนุญาตเขียนไวๆนะครับ เอ่อใน condition ที่เป็นเอ่อ S C K เอ้ย C S เป็นหนึ่งแต่ว่า S C K เป็นศูนย์นะครับ ก็จะให้วนอยู่ที่เดิมนะครับ ให้มันวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้ามัน และถ้ามันเป็น S C K เป็น หนึ่ง เมื่อไหร่ มันจะเริ่มขาดอ่านค่า M O S I นะครับ แล้วเลขที่เราอยากได้ในรอบนี้คือเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะให้กลับไปที่ state ศูนย์นะฮะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เมื่อไหร่ก็จะให้ไปที่ state ที่ สิบ นะครับ คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้นะครับ และ output ก็ยังเป็น ศูนย์ เหมือนเดิม ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ statement ที่ สิบ กันนะครับ ใน statement ที่ สิบ นะครับ ก็สี่ช่องแรกเหมือนเดิมนะครับ ถ้า ซี เอส เป็น ศูนย์ นะครับ ก็ขอไปเร็วๆ คือมันจะกลับไปที่ state ที่ หนึ่ง นะครับ ขออภัยครับ เผลอแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่า ซี เอส เป็น หนึ่ง นะครับ แล้ว เอส ซี เค เป็น ศูนย์ นะครับ มันจะไปที่ statement ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะวนอยู่ที่เดิมครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ และ output ก็ยังเป็น ศูนย์ เหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ statement ที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ใน statement ที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาหาเลขตัวถัดไปของเรานะครับ ก็สี่ช่องแรกของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านค่า ซี เอส เป็น หนึ่ง แล้วนะครับ แต่ว่า เอส ซี เค ของเรายังเป็น ศูนย์ นะครับ คือเราก็จะยังวนอยู่ใน statement ที่ สิบเอ็ด ครับ เหมือนเดิมเลย คือ จนกว่าเราจะอ่าน เอส ซี เค ได้เป็น หนึ่ง นะครับ ถ้าเราอ่านได้แล้วครับ แต่ว่าเลขที่เราอยากได้เป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะกลับไปที่เลข statement ที่ ศูนย์ นะครับ ส่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็จะไปที่ statement ที่ สิบสอง นะครับ statement ที่ สิบสอง คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ครับ output ก็ยังเป็น ศูนย์ เหมือนเดิมครับ เพราะว่า ต่อไปใน statement ที่ สิบสอง ครับ สี่ช่องแรกขออนุญาตไปแบบไวๆเลย คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าใน statement ที่ สิบสอง นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ่าน ซี เอส เป็น หนึ่ง ได้เมื่อไหร่ แล้วก็ เอส ซี เค เป็น ศูนย์ นะครับ เราจะไปที่ statement ที่ สิบสาม กันนะครับ คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่เราจะวนที่เดิมครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ output ก็ยังเป็น ศูนย์ เช่นเดิม <coughs> ขออภัยครับ ต่อไปนะครับ ใน statement ที่ สิบสาม นะครับ คือสี่ตัวแรกก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ตามไดอะแกรมเลยครับ คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในตอนที่เราอ่าน ซี เอส ได้เป็น หนึ่ง นะครับ แต่ว่า SCK ยังเป็น ศูนย์ นะครับ ให้มันวนอยู่ที่เดิมนะครับ และถ้าสมมติว่า ซี เอส เป็น หนึ่ง เมื่อไหร่ และ SCK ก็ยังเป็น SCK ก็เป็น หนึ่ง แล้วครับ เราจะเริ่มอ่าน MOSI กันนะครับ และรอบนี้นะครับ MOS เอ่อ ไอ ดี ที่เราอยากได้คือ ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อไหร่เราจะไปที่ state สิบสี่ กันนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะไปที่ state ศูนย์ครับ output เป็น ศูนย์ ครับผม ต่อไปเราจะไปกันที่ state สิบสี่ นะครับ สี่ช่องแรกก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ และมาที่ตอนที่เราอ่าน ซี เอส ได้เป็น หนึ่ง นะครับ และ SCK เป็น ศูนย์ นะครับ เราก็จะไปที่ statement ที่ สิบห้า กันนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็จะวนอยู่ที่ statement ที่ เอ่อ สิบสี่ นะครับ คือ ใน statement ที่ สิบห้า นะครับ เราจะเริ่มหา ไอ ดี กันอีกรอบนะครับ แต่ว่าสี่ตัวแรกก็ยังคงเหมือนเดิมครับ และถ้าสมมุติว่า เอ่อ เราอ่าน ซี เอส เป็น หนึ่ง แล้ว แต่ว่า SCK ยังเป็น ศูนย์ นะครับ ให้มันวนอยู่ที่เดิมซ้ำนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าอ่านได้เป็น SCK เป็น หนึ่ง ด้วยนะฮะ ให้เราไปดู ไอ ดี นะครับ และรอบนี้ที่เราอยากได้คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ เราจะไป state ที่ สิบหก กันนะ แต่ถ้าไม่ก็ให้กลับไปที่ศูนย์ output ยังเป็นศูนย์ ใน state ที่เอ่อสิบหก นะครับ ใน condition ที่เป็น ศูนย์ xx เอ้ยศูนย์ ศูนย์ non non นะครับ เราจะไปที่ state ที่ สิบแปด นะครับ ตามไดอะแกรม แล้วก็จะไปที่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่ง แล้วก็ don't care don't care นะครับจะไปที่เอ่อ state ที่ สิบเจ็ด นะครับ คือ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง และเอ่อ output ใน state นี้นะครับ จะเป็น หนึ่ง แล้วนะครับ เพราะว่าเราเช็คเอ่อเราเช็ค ไอ ดี ของเราครบแล้วนะครับ ต่อไปนะใน state ที่ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น ศูนย์ don't care don't care เราจะไปที่ state ที่ สิบเก้า กันครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่ง don't care don't care นะครับ เราจะไปที่ state ที่ สิบหก กันนะครับ output ก็ยังเป็นศูนย์นะครับ ใน state ที่ สิบแปด นะครับ ถ้าเราเป็น ศูนย์ don't care don't care เราจะไป state สิบเก้า กันนะครับ ตามไดอะแกรมเลยครับ เพื่อวาด square wave นะครับ ตรงแถวนี้ แต่ถ้าไม่อ่าแต่ถ้าเป็น หนึ่ง หนึ่ง don't care don't care เราจะกลับไปที่ state ที่ สอง นะครับ คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็เป็น output ก็ยังเป็นศูนย์นะ ส่วนมาที่ state ที่ สิบเก้า state สุดท้ายของเรานะครับ คือถ้าเป็น ศูนย์ don't care don't care จะไปที่ statement ที่ สิบแปด นะครับ คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็น C S เป็นหนึ่งอ่ะ don't care don't care ก็จะกลับไปที่ สอง เหมือนกับ สิบเก้า เลยครับ Output ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง นะครับ เอ่อ นี่คือตาราง Truth Table ของผมจาก State Diagram ที่ผมวาดมานะครับ นี่คือคู่กันเลยครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ